ใจเย็น ผายแม่แม่
ว่า
แกแกข้างหน้าเนี่ยขอโทษนะขอโทษนะคะอย่าว่าหยาบนะคะ
เออ เออ
ต้นตีนว่างไหมอุดปากเยี่ยเนี่ย
อย่าตบปากเลยเวลาน้องเล็กร้องนะอย่าแกล้งน้องเล็กสิ
ไม่ดีแก
เออหนูน้องเล็กเนี่ยตัวหนูก็เล็กกว่าเข่าจะมาแกล้งหนู
เออ น้องเล็กนี่น้องเล็กชื่อ
ว่าไงครับ ว่าไงครับ
ชื่อเล่นจริงๆชื่อน้องเล็กนะคะ
ชื่ออะไร อ่า
น้องคนสุดท้อง
คนสุดท้อง
ชื่อน้องเล็กเล็กกับน้องควายเนาะ
น้องเล็กน้องคนสุดท้อง
เออน้องสุดท้อง
พอออกหนูปุ๊บ
เออ
แม่เยี่ยวขมิบไม่ได้
ปลาปลาปลา
แม่ไม่ได้ออกธรรมดานะคะน้องเล็กอะแค่เบ่งตดนะพลุดเลย อ่ะร้องร้องเลยลูกร้องเลย
อ่ะร้องเลยคนสวย
เอ้ยสิบนิ้วประนมลูกกราบก้มสนองเอ้
เอ ยแล้วสนอง
ย พ่อแม่พี่น้องรุงป่าน้านายฉันเหมือนไก่อ่อนซ่อนขันไม่เคยประชันชิงแชมป์ยังไม่โรดหวานแลมผู้รู้ไม่ได้บ้างก็เล่นแก่กุมแต่สาวหนุ่มขนองยกมือขึ้นสนองกล่าวสุนทรในทั้งกับสุนทรพระทูไม่เพราะหูนายนา
เอยแล้วนายนะ
แล้วนายนะ ติชินนินทากันเลยพี่น้องไทย
เอยพี่น้องไทย
น้อง อย่าติชินนินทากันเลยพี่น้องไทยเปรียบเหมือนเรือสำเภามาถูกลมพัดพามายามจะแล่นทลาไปในทะเลน้ำไหลจะยุพัดซ้ำฉันกลัวสำเภาจะเซ ว่าอยู่ในกลางทะเลหรือว่าแม่น้ำใหญ่จะจอดอยู่ไม่ได้จะลอยไปไม่สะดวกเหมือนลอยแพไก่พวกมาถูกลมพัดไป อะไร
ลูก
อะไร
ก็ร้องของหนูสิ
พายจะจะไปจ้ำอะไรกับเขา
อีนั่นมันจำบึดจำบึดอะ
เขาเขาทำมิวสิกไม่ต้องไปสนใจ
ตั้งสติสิ
เดี๋ยว
เออ
ลูก
เขาจำอย่างนี้แกมันอย่างนี้มันยังไง
เออ
ก็มันจำบึดจำบึด
กดรีโมทไม่ได้เลยนี่
อีจิ๊บ อีจิ๊บพานี่ส่วนดำพายังไงจ๊ะ
ก็อย่าง เรือเขาจำยังไงอะ
ระวังนะเออ
เขาก็กันเนียบข้างๆไป
ไม่ได้
ไม่รู้
จะพายคนคนที่พายอะไร
กะติ อีเนี้ยแล้วค่อยๆงัดค่อยๆงัดข้างๆจะไม่ได้
ที่ ที่บ้านเขาจำอย่างนี้
มึงจะจะนี่อีหนู
ทิพพาย
จะจำส่งเดชไปนะ พายนอกกระทุ่มนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะ
เออ
หนูผู้หญิงนะลูก
เออนี่โคนพายเวลาจับเท่านี้เนี่ยเจ๊
ดีจังเลย
ปลายพายเท่านั้นเนี่ย
ขอให้ถึงหนองกระทุ่มสักทีเถอะ
โอ้ยนี่รอมานานเอ้า
เอาถึงไหนลืมหมดเลย
เอากูจะรู้มึงไหมล่ะ
เอ้ยฉันเอาลืมหมดแล้วแกเนื้อไปก็เรือมาเลย
อะไรว่าไปแล้ว เออจะลงเรือแล้ว
ฉันเปรียบเหมือนเรือสำเภามาถูกลมพัดพามายามจะแล่นทลาไปในทะเลน้ำไหลถูกพายุพัดซ้ำฉันกลัวสำเภาจะเซ อยู่ในกลางทะเลหรือว่าแม่ น้ำใหญ่จะจอดอยู่ไม่ได้ลอยไปไม่สะดวกเหมือนลอยแพไก่พวกมาถูกลมพัดพายที่ฝึกหัดทำนองก็เพราะเป็นเพลงไทยเดิมตั้งแต่แรกแต่เริ่มก็กลับมาแพร่หลายว่ากลัวจะสูญจะพลาเลยหันกลับมากล่าว
แล้วมากล่า
เป็นเรื่องเป็นราวมาเรียบเรียงตั้งราย
ว แล้วอย่างไร
เป็นเรื่องเป็นราวมาเรียบเรียงตั้งลายจะเกินนักชักช้าก็เดี๋ยวเวลาไม่มีเราจะมัวรอรีรำก็พี่ไลเรียกแม่ยุทธนาออกมาทางนี้
แล้วทางนี้
ว่าแกจะนั่งแบบ
พี่เด๋อ
ฮะ
กูแม่มึงนะลูก กรลีนะมันลงยากคนดูก็เยอะ
มาลง ไม่เราไม่ได้ลงเราคนรู้ลงไปแล้ว
ลงแล้ว
ลงไปแล้ว
แสดงว่าเล่นเป็นนะดิเอาเรียกใหม่ดิ
เอ้ยบอกไม่หยุดทนา ให้มาทางนี้
แล้วทางนี้
จะนั่งทับเก้าอี้กันอยู่ทำไม
อยู่ทำไม
ได้ยินลูกสาวร้องชวนแม่นาดวนไม่ช้า
แล้วไม่ช้า
ตัวหนูธัญญาอ๋อ
อะไรนะ
ทัน แม่
อะไร
ธัญญานะสิธัญญา
แหม
โอ้อยู่บ้านดาชิพายเลย
มัน
ไม่ทันทันย่าเนี่ยเขาแปลง่ายๆ
อะไร
ว่า
ทันก็แปลว่าตามทัน
เออ
ย่าก็แปลว่าผู้ชราทันผู้ชราคล้ายๆกับคนแก่นั่นแหละ
ธัญญา
ใกล้จะตายอะลูกไม่ใช่ตอนที่ไปกล่าวหลวงพี่โตนะ
ทำไม
เดินไปเด็กมันบอกย่าย่า
บอกว่า ย่า
ย่า
ย่าอะไร
ย่า
ย่า
มาเรียกเราก็นึกว่าเราธัญญาเจ
เออไม่
ใช่ใช่ป่ะคน
ไม่ใช่แกแก่มันย่า
คุณยา
คุณย่ามันจะเรียกคุณย่า
ได้ยินลูกสาวร้องชวนแม่นานวลไม่ช้า
แล้วไม่
แล้วไม่ช้า มือวันทาทักคุณนาคุณนาย
เอ้ยนะ
มากันแล้วเออ เอ้ย อะไร
เพลงอีแซวเพลงอีแซว
อ๋อให้เราติดคำขวัญนาคในนี้มันก็คอยจะอื้ออาอื้อ
เออ แกเคยจะแล่กับพืชเลย
โอ้ยมันไม่รู้คอยขยับลูกคอลูกควยก็ไม่ค่อยเป็น
ฮะ
อะไร
พากันในวัดในวะ
ลูกขอพอ
ลูกคอพอ
อ๋อลูกคอพอ
เออ
สวัสดีมีโชคและเพื่อนร่วมโรคที่รัก
แล้วที่รัก
แล้วมาร้องทักเอ่ยแล้วร้องไห้
แล้วร้องไห้
เป็นศิลปะการแสดงแขนงหนึ่งไอ้บ่งบอกได้ถึงความเป็นไท เอาเราชนรุ่นหลังยังอนุรักษ์
อ่า
เอาสืบทอดมาจากละปู่ย่าตายายกลัวจะสูญจะหายลงไปไกลกลับก็เหมือนดังแสงเดือนดับนาลาลับไกลว่าให้เด็กๆรุ่นหลังไรที่ได้ฟังได้ยินละ
แล้วได้
สืบสารงานศิลป์เอ่ยกันต่อไป
แล้วต่อไป
ร้องกันมากเรื่องเดี๋ยวมันจะเปลืองเวลา เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าลูกสาวทั้งหลายว่าเสียงชิงละก็พือเขาตบมือกันลั่นเอาเสียงชิงก็พือพับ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 
เออ เอาเป็นยังไงล่ะ
อะไร
น่าเกลียดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
เดี๋ยวอีหนู
ทำไม
ชิงมันมีกี่อัน
สองจริง
เออเมื่อกี้แม่เป็นตัวเมียแล้วมึงเป็นตัวผู้เดี๋ยวตีกันลองตีกันดูไหม
เออ ไม่ได้
แม่ลองไม่ทำผิด
เออ
ยังไง
เอาแม่ลองไม่แม่ผิด
เอาเสียงชิงรักก็พือตบมือกันลั่น
เออ
ปุบปับปุบปับปุบปับ
เออ พอกันไม่มีใครห้ามใครเลยยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหนู หนูน่ะตีได้
เออ
ถ้าแม่ตีแล้วไข่ตีกันแหลกเลย
ไม่มีเราผู้หญิง
เออผู้หญิง
เอาเสียงชิงรักก็พือตบมือกันลั่น
เอ้า
เอ็งเขามีงานหนออะไร ได้ยินข่าวเราผ่านกันแววแวว
ทำไมล่ะ
ว่ามีเพลงอีแซวละหนอคณะใหญ่
เออ
คณะใหญ่
เออ
คณะ สองทีเซลซ่า
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ยกูจะร้องมันไม่ได้เลย
นาที
หาย
นาทีนาที
ฮะ
แม่อ่านก่อนนะ
ทีเดียวก็จะแย่แล้วสองทีเลยเหรอ
อ๋อ กูไม่รู้กูชอบเบิ้ลนี่วะ
เออ
มีอีแซวนาที ว่าเสกสรรอีแซวคณะนาทีนอเสกสรรเรามาชวนกันละนอจะไปไหม
ไป
นี่ก็ปลายฝนนว่าต้นหนาว
เออ
นี่ก็เป็นปลายฝนละว่าต้นหนาวเอาชวนนอลูกสาวแก้มใสๆ
อ่ะ
แม่ก็เป็นไม้ละกันแต่ปลายเดือนแปดนั่งเหงาเฝ้า กูร้องอะไรไม่ได้เลยวันนี้
ได้ก็แกลงก่อนเละก่อนแปดอะก่อนแรกอะ
อะไรตอนแรกจะเอาก่อนเจ็ดก็เขากลัวจะคิดลึก
เออ
แกลง
กูเอากูเอาเดือนแปดดีกว่า
เลือกเลย
แปดแล้วแกจะลงยังไงแล้ว
เลยไปสักหน่อยสิแม่
เดี๋ยวฟัง ฮะ
แกจะลงยังไงล่ะ
มันต้องมีทะแลบไปได้
จะยากนะ
สองสี่แล้วผมเมื่อเดี๋ยวทะแลบไป
แก
เดี๋ยวข้าใส่ให้สี่
อะไร
แกเลย แกเลยไปสักหน่อยสิ
อ๋อ
เอาสักเดือนเก้า
เอาแม่ก็เป็นเดือนเอาแม่ก็เป็นไม้ละตั้งแต่ปลายเดือนแปดนอนเหงาเฝ้าแดดกันดงได้
เออ
เราไปงานวัดไอ้ที่เขาจัดสักคืนนะ
แล้วสักคืน
เพื่อ จะโดนข่มขืนสักสองลาย อะไร
นี่
อะไรอะ
แกอย่าใช้คำว่าข่มขืน
แม่ไม้
แกใช้ว่าถึงเวลาได้
เออวันนี้กูมาเนี่ยนะไม่ได้หวังว่าจะเล่นอีเซลเท่าไหร่แล้ว
ทำไม ทำไม
หวังจะมาโดน
ไอ้คนคมไอ้คนคมคืนคงยืนคำกูว่า
ทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอะ
พอจะคมกันมาโอ้โห เจอเงี้ยงปลาหมอก เฮ้ยไม่ใช่ยืนข้ามแล้ว
ส่วนส่วนไอ้คนที่คดีติดคุกข่มขืนที่อยู่ในคุกพรุ่งนี้จะออกกูไม่ออกแม่งเลยอยู่ในคุกต่อ
เออ อีหนู
ไม่ได้
รู้ไหมว่าวัตถุโบราณเนี่ยมันมีค่า
มันเป็นยังไง
ดูที่พระเก่าๆก็แก่องค์เราเป็นล้าน
เออหลวงพ่อปานเป็นไงองค์เท่าไหร่
เออ แล้วระดับเนี่ยระดับอีเนี่ยระ
ฮะ
ระดับพี่เนี่ย
ระดับพี่
เออจะกี่ล้าน
ฮะ
เออมึงคิดเอากันแล้วกัน
สองบาทกูยังไม่อับเลย
เออ กูไม่
ยังแกนะคะให้ห้าบาทเท่านั้นเนี่ยไปซื้อปูนมาทอน
อีนี่มันลูกพ่อไหนเนี่ยตอแหลค่ะพ่อไหนกัน เราไปเที่ยวงานวัดที่เขาจัดสักคืนเราไปเที่ยวงานวัดให้ที่เขาจัดสักคืน
เออ สัตว์
บอกว่าแม่สามชื่นจะไปไหม
ไป
ก่อนจะออกไปแล้วว่าแม่ทูลหัว
เอ้ยแม่ทูลหัว
และให้ลูกๆแต่งตัวกันแล้วไวไว
เอ้ยแล้วไวไว
แล้วไวไว
ว่าจะออกไปหนอแม่ทูลหัว
แต่งตัวกันเลยลูก
วันนี้จะมีผัวหรือยังไงอะแต่พ่อแม่มาชวนแม่นานวลไม่ช้า
ใช่ลูก ไป แล้วไม่ช้า
ว่าจะแจกแก้ผ้า
มันแปลก
แล้วเป็นอะไรกันลองวิดวัดวิดวัดพวกแกเป็นอะไรเนี่ยฮะ
มัน มัน นี่มันในวัด
เอ้า
ไม่ได้ลูกเออกระจงกระโจมอกไอ้นั่นเตรียมแก้เลยผ่าเอ้ย
แม่
ว่าไงจ๊ะลูก
แกพาน่ะมีชุดเดียว
เออ
แกพาเก่าออกแล้วจะเอาผ้าใหม่มาใส่
อ๋อ
นะ
เออคนดูเขาก็ไปนู่นแล้ว
ไม่ทะลึ่งหรอก
เออยังไงมันเฉียวยังไงลูกอ่ะ
แต่พ่อแม่มาเตือนให้ฉันนั้นรีบแต่งตัว
ไป แล้วแต่งตัว
ไอ้ฉันเองก็ไม่มัวแล้วร่ำไรนี่ฉันจะแต่งตัวตั้งแต่ให้สวยสะดุดตาจะอาบน้ำอาบทาให้สมกับเป็นสาวไทยอาบน้ำอาบทาและถูหน้าล้างเนื้อที่ในหุบในเหือจะล้างมันเสียให้หาย
เออ
พอเวลาฉันล้างไอ้ของที่มันเลอะละ
เออ
พี่อย่าบอก
อีเย็ดอีเย็ดเจ้าของตายตกใจ
กูประสาทจะเสีย
ทำไมอีกอะ
จะเรียกผีไปด้วยก็เป็นส้นตีนอะไร
มัน มันคอยกระดิกมันโดนไม่ได้เลยเนี่ย
โดนไม่ได้เลย
อีเนี่ยสงสัยจะมีผัวไม่ได้หรอก
กำลังลำอยู่
เออ
เพราะแย่เด้งแย่เด้งแย่เด้ง
มันคงชอบแต่มันคงแย่กูเลื่อยหัวนะพวกนี้
อ๋อเอาแต่งตัวเจ็ดอย่างไอ้โหนคนที่สองแต่งเลย
เอาเอาเลยเอาแต่งเลย
ใคร ว่าพี่แต่งแล้วฉันจะแต่งบ้าง
แล้วแต่งบาง
ว่าแต่งสู่ท กันฟังสิจะเป็นไร อาบน้ำอาบท่าก็กลัวเวลาไม่ทันว่าเช็ดเอาก็แล้วกันกันดีไหมจะได้ไหวแม่ก็เช็ด
อาบน้ำอาบท่ากลัวไม่ทันแม่ลูกจะเช็ดกันละเรยอยู่ยังไง ไองานที่แล้วละแม่จอมขวัญเองก็เช็ดกันละจำหรือไม่ได้ วันนี้วันนี้ละนั้นหนา แม่จะพาลูกพาไปท่าไม้ใหญ่ ถ้าน้ำใหญ่เดินตามกันมาเถิดแม่คุณเอ๋ยเอาเดินตามกันมาละเถิดแม่คุณเอ๋ยแม่มัวอย่าช้าอยู่เลยนอร่ำไร
ไปอาบน้ำมาเร็ว
แต่พอมาถึงกันแล้วตีนท่าเอ๋ยแล้วตีนท่ามองซ้ายมองขวาไปเห็นมีผู้ใด
เฮ้ย
อะไรอะ มาดูที่มีไหมแน่ตาไม่ดี มีที่ไหนแล้วคนผู้คนที่ไหนมีกันเนี่ย
แกจะไปยืนสวมน้อง
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ขันอาบเลยวะ
ไป
ปากกระแยงต่อทีนะ
ไป ไป
แต่พอมาถึงนวตีนท่าโอว่าพ่อแก้ว โอว่าแม่แก้วยาไม่ใช่อยู่ใหญ่ปลดห่างก็เบนกันออกมา ไม่เอ็งรีบแก้ผ้าละออกมาไวๆเอาร่างโนนร่างนี่เอาร่างปีร่างปลดร่างโนนร่างนี่ร่างปี มันเคี้ยวไอ้เหี้ย อะ
เอาเขาทีแก
ฝ่ายเอ้ยเด็กดีจริง
ร่างโนนร่างนี่ร่างปีร่างปดร่างข้างร่างข้างบนเอาร่างข้างนอกข้างในเอามันขัดมันสีมันขัดมันสีมันสี
เอา อ่ะเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่ง
หมด หมดอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้มันข้างมันปีนเพลงกูไอ้
ทำไมอ้าวมึงจะขัดได้คนเดียวเหรอผู้หญิงเขาก็ขัดเป็น
ๆขัดได้
ต้อง ต้องล้างแบบฉันนี่
อ้าวร้องให้ดูดิ
แม่ล้างนู่นล้างนี่ล้างปีล้างโอดอาถูข้างล่างเราล้างข้างบนล้างข้างนอกขวาล้างข้างใน
เฮ้เฮ้เฮ้ มึงมึงทำอะไร
กูเก๋ามึงทำอะไร
มึงไปมึงไปมึงไปเป็นปลาขยงขยงอยู่ข้างล่างโน่น
ชิบหายแล้วนุ่งโจงยังไง
ไป เอามันขัดมันสีที่มันลับเออ
ที่มันลับ
แล้วก็ให้แววระยับส่องเป็นนกประกาย
ล้างหูทูหินแม่ล้างหูทูหินเสียให้สิ้นราคีเออ
เออแล้วรานี
แม่ล้างหูและถู เฮ้ย
ถูอะไร
ถู
เสียว
ถูอะไรถูนิ้วชี้ไปลูกมันก่อนตามวัยอาบน้ำอาบท่าก่อนตามวัย
ว่าอาบน้ำอาบท่านอนตามวัยว่าเห็นแกอาบน้ำข้าก็ไม่ท ข้าก็เลยมุดดำไปเที่ยวน้ำไป
เอาดำลงไปเลย
ฉันก็เหลียวทางซ้าย ไอ้ฉันก็ย้ายทางขวา
ดูมาดูดิ
ไอ้ฉันก็เลี้ยว
ที่หาย
อะไร
ไม่ใช่คนแล้วมึงดำนานจัดเล็บๆนี่ทำไม
ทำไม
มันเหมือนเหี้ย หาย และดำดำเหลืองเหลืองขาวเหมือนเหมือน
ไหน เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำยังไง
ฉันก็เลี้ยวทางซ้าย และฉันก็ย้ายทางขวา แล้วก็ลากไก่มาในน้ำไก่
ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดเลย
อะไร
ไม่ผิด
ไม่ได้นะ เอาอาบน้ำเสร็จสับฉันขยับอีกทีฟังฉันนะพี่ฉันจะอธิบายแม่จะแต่งหน้ากันให้ขาวผ่อง
แล้วมาพ่อ
แล้วขาวผ่องฉันจะลองมีผัวก็เป็นไร
แล้วเป็นไร
หยิบแป้งตลับหยิบแป้งก็ตลับหยิบแป้งก็ตลับในลิ้นชักอันนี้ อะไร ฮะไม่ได้นะ
มันไม่ใช่ลิ้นชักอีนี่มันกุลี
กุลีนิดเดียว
แป้งเม็ด
ฮะ
ตลับอยู่นี่
ไง
เนี่ยตลับ
ยี่ห้ออะไร
ฮะ
มองเลยยะ
มองเล็กยะ
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ยะ
ทำไมยะ
มองเละแยะ
ไม่ค่อยแยะเท่าไหร่ดูทุกวัน
ฮะมึงเรียกกูจังเลยมึงมีปัญหาอะไรกับกูเนี่ย ว่าอาบน้ำอาบท่า อาบเสร็จ แม่ก็เลยเสด็จหนวกันไป ว่าถึงโต๊ะเครื่องตั้งแล้วมนูก็นั่งลงแต่งถึงโต๊ะเครื่องตั้งแล้วมนูก็นั่งลงแต่งหน้าแล้วทาแป้ง
อืมวะ
อะไร
เราเป็นนักแสดงเราเป็นนักแสดงอย่าอย่าโกหกคนดูสิ
ทำไม ทำไม
ก็ถึงโต๊ะเครื่องตั้งไหนโต๊ะโต๊ะอยู่ไหนล่ะ
อ๋อต้องหน้าโต๊ะ
ไป ต้องหาโต๊ะโกหกคนดูไม่ดีเป็นนักแสดงปากยา
ไอ้ดูเอาเอาโต๊ะไม้สักมานะลูกนะไม้ฉ่ำชาไม่ต้องเอามา
เออดูตัว
ใครเป็นโต๊ะดีนะ
กระไร ละโน
ที่ว่าจะเป็นโต๊ะ อะไร มึงมึงปากดีมึงเลย
อ่ะกูก็ไม่รู้ มึงมาเลย
มา
เลิกเลิก
มึงนั่นแหละตัวดีไอ้หมุดไอ้หมุดไปไอ้หมุด
เออ ไอ้ ไอ้นี่โดนโดนทุกงานเลย
ไอ้หมุด เออ
อ๋อกูเป็นโต๊ะแล้วนะเออ
เออสีชมพูนี่แหละดีชอบ
อ่า
เออไอ้หนู
นั่นจ้า
เป็นโต๊ะนะมันไม่มีชีวิตนะลูกนะ
มันเป็นเออ
อะไรล่ะ
นั่งนิ่งๆไม่ต้องโวยต้องหวายอะไรลูก
แม่ แล้วก็มีโต๊ะตัวเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนเราจะนั่งยังไงหมด
เอามาเรียงเลยไหม
มันไปเลย
อ่ะไม่อ่ะสมมติ
ยังไง สมมติว่าไง
สมมติอ่ะแม่นั่งตรงนี้
เออ
อ่ะแม่นั่งตรงนี้
เออ เอออ่ะ
โอ้มึงเอาแล้วกู
อ่ะไอ้นู่อีนู่นั่งตรงนี้สมมติก่อนอย่าเพิ่งนั่งนะลองทำท่าก่อน
อ๋ออ๋อ
ทำท่าอ่ะอีนู่นั่งตรงนี้
โต๊ะหักที่พ่ายไปบอสบอสอ่ะ
โต๊ะนะ ไอ้โจ๊กมึงยืนก็แล้วกัน
เออเดี๋ยวฉันแต่งแล้วฉันสวยแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โต๊ะยังไงมัน
ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออน้าพ้นไม้มันละ
ข้างข้างล่าง ข้างล่างได้แล้ว
ได้แล้ว
ซ้ายได้แล้วขวา
ได้
ไม่มีที่แล้ว
ได้แล้ว เดี๋ยวฉันเอาข้างหน้า
เออ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวคนดูไม่เห็นโต๊ะ
โอ๊ยไม่ได้กูยืนเอาก็ได้
เออเราไม่ต้องแต่งเรา
เฮ้ย
เออ
สวยแล้ว
กระกระดานมันอ้าวะต้องซ่อมหน่อยสิ
น็อตน็อตไม่ดีน็อตไม่ดีลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตอกน็อตใหม่
ว่าไอ้ห่าเอ้ย
เออ น็อตไม่ดี น็อตไม่ดีเดี๋ยวต้อมน็อตก่อน
อะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวให้พี่
แม่ซ้อมยังไง
ซ่อมนะ
เดี๋ยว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 ให้พี่ลองนั่งดูก่อนพี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็กเออ
ลองดูก่อนลองเออ เมื่อกี้มันคนแกก็แคบอยู่
มันมันคนเยอะไงเพื่อมันออดแอดออดแอด
เอ อเอา
เออนั่งดีๆ
เดี๋ยว มึงนั่งห่างๆร้องเราได้กูล้ม
อ่ะ
สมมตินะ
จ้า
อ่ะ
ฉันแต่งคนเดียวก่อนเออ
ลองดูลองดูอีอีคนละ
จึงหยิบเอาโต๊ะเครื่องตั้งแม่หนูมานั่งลงแต่งหยิบเอาโต๊ะเครื่องตั้งแม่หนูมานั่งลงแต่งเออเพลินดีเหมือนกันเว้ย
ดีไหม เขาให้มาซ่อมโต๊ะอีห่าเอ้ยมาขย่มน็อตซะแล้ว
กำลังคันพอดีมาแรงเขาเกาก็เกาไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่เอิง
ฮะ
นายพี่เอิง
เออ
นั่งดีๆก็พอแกขมิบฉันทำไมเลย
อีดูพอเหอะ
เอาหน้าน้อยผัดแปะว่าก่อนจะออกไปแม่แต่งโน่นแต่งนี่แต่งตี้แต่งบนแม่แต่งล่างแต่งบน
มิบมิบมิบ เอ้า
แต่งใหญ่
แต่งล่างแต่งบนแม่แต่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ง
เงินเงิน ตายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
หายพวกนี้
ผายเอ้ย
เป็นยังไงอะนะ
ไม่เพลงพวกนี้ หลังพลาดจริงๆกูไม่แปลกเลย
ไม่เอาแล้วมั้งดูท่าเนี่ย
แสดง
ที่บ้านพัวด่าทุกวันเนี่ย
อะไรวะไง
แสดงว่าน็อตหลุดแน่ๆเลยเออแม่ดูสิ
น็อตหลุดอีกแล้ว
อ้าว
ลองดูก่อน
ฮะ
ลองดิ ลองลอง
ยังไงอะ
ซ้อมอีกแล้วเลย
ซ้อมอีกแล้วอีโดตัวใหญ่ๆนะพระเจ้า
โอ้โหเฮ้ย
หรือจะเปลี่ยนโต๊ะมั้ง
เดี๋ยว ดูท่า
เปลี่ยนโต๊ะ
ดู ดู
เปลี่ยนโต๊ะดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวนี่มึงก้มไปดิ
โอ้โหเวลากูโก้งโค้งละจ้อง
ไอ้ที่ผ่านเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนี่
โต๊ะยังไงหลบไปหมดแล้วนะ
นี่ เฮ้ยทำท่าฝนจะตกว่ะ
เออท่านี้ แม่ท่านี้กูชอบว่ะ
เดี๋ยว ทำท่าเหมือนฝนจะตก
เอาที่ชอบมันเยอะเลยท่านี้
ทำ ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะ
ทำไมอะ
ทำไมอะ
ทำไม
ล่องมรสุมใหญ่จัง
พักเดี๋ยวเอาแกตอกน็อตหน่อยเร็วถึงไอ้
ตายเขาไม่ได้เรียกร้องมาละส้ม
เออเขาเรียกอะไรล่ะ
ว่าอะไร
ช่องแค
ไอ้โดนทำท่าดีๆลูกโต๊ะมันเออสี่ขา
มีใครอยู่ไหม ปลายโต๊ะ
เอาให้ซ่อมน็อต เช็ดฉี่เอาเลยลูก
ชิบหายทำไปทำล่วงไป
เอาไว้ไว้
โอ้ทำคุณน้ำนางนอน
เอาถึงโต๊ะเครื่องตั้งแล้วลูก
อ่ะ
ตอกน็อต
เดี๋ยวตอกน็อตก่อน
สอบก่อน
โอ้ตายเลยทีนี้
นูน
มึงไม่ต้อง
ดากน็อตกระเด็นไปนู่นนะพระชาเก็บใส่ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
เออ
ไม่เข้าว่ะ
ไม่ได้ เอาเอาไข่ควงดิลูกไข่ควงหนูอะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเอาน็อตถูกัน
เอ อ ไม่ได้
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาแล้ว
โต๊ะที่อะไรใต้จัง
ไม่ต้องมีโต๊ะแล้วไม่ต้องมีโต๊ะเอาแต่
แต่ถึงโต๊ะเครื่องตั้งแล้วแม่หนูก็นั่งลงแต่งถึงโต๊ะเครื่องตั้งแม่หนูก็นั่งลงแต่งหน้าน้อยผัดแป้งแต่เข้าไว้ที่บอกว่าตอนบนฉัน นะตบแป้งเกล็ดนะ
แล้วแป้งเกล็ด
ที่ตอนล่างก็หยอดเม็ดกันแล้วพริกไทยอ่ะ
แล้วพริกไท
เอาตอนล่างหยอดเม็ดน้ำพริกไทยที่ตอนล่างหยอดเม็ดน้ำพริกไทยบอกอย่าทาแป้งเม็ดกันเลยรอยช้าง
ย
ทำไมอ่ะ แล้วลอยทาง
เฮ้ยทามากมันจะกลางเฮ้ยเดินก็ไม่ได้
แล้วไม่ได้
แล้วไม่ได้ ทามากมันจะกังจนนะเดินไม่ได้
เออ
ทามากมันจะกังเลยหรือยังไง ยี่ห้ออันนี้นี่ฉันใช้ของดีฉันใช้แป้งของดีนี่แกรู้ไหม
มันบอกอย่าทาแป้งเม็ดเยอะแม่รอยช้าง
เออ
ว่าทามากเดี๋ยวจะกังเดินไม่ได้
เออ
หากไอ้หนูสงสารถ้าหากไอ้หนูสงสารว่ากลัวของพี่จะเสีย
ทำไม
แล้วจะเสีย
ช่วยมาแลบลิ้นเลียสักหน่อยเป็นไรอะ
ให้มันแลบริ
เลย